ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาดู บอยเลอร์ เป็นอุปกรณ์สำคัญเป็นเครื่องจักรที่เป็นส่วนหนึ่งในการอบไม้ยางพารา ไม้ยางพาราอบแห้ง บอยเลอร์ ให้ความร้อนเป็น ตัวต้นกำเนิดให้ความร้อนเข้าไปในห้องอบ ส่วนสำคัญของบอยเลอร์ก็คือ หัวเผา ครับหัวเผานี้ก็คือใส่ไม้เชื้อเพลิงเข้าไปก็เป็นไม้ฟืนแข็ง เป็นไม้ฟืนเป็นชนิดเชื้อเพลิงแข็งใส่ไปร่วมด้วย ก็มี ขี้เลื่อย ปนด้วย ครับตอนนี้ส่วนของหัวเผา ของบอยเลอร์ อันนี้ส่วนของบอยเลอร์มีระดับ น้ำบอกว่าระดับน้ำในบอยเลอร์อยู่ขนาดไหนและก็เป็น ตัวที่ทำให้เกิด ไอน้ำที่ต้มเข้าไปและก็มีระบบอัตโนมัติที่ปั๊มน้ำเมื่อบอยเลอร์น้ำลดลงมา ก็ เพิ่มเข้าไป ก็ เพิ่มน้ำเข้าไปก็กลายเป็นไอน้ำ กลายเป็นไอน้ำและก็ส่วน กลายเป็นไอน้ำก็ส่งเข้าไปที่ เตาอบ และผ่านน้ำ ส่วนของบอยเลอร์นี้ตัวของบอยเลอร์ ครับ มีสัญญาณเตือนภัย ว่าหลังนี้ถังพักน้ำ ส่วนนี้เป็นส่วนพัดลมดูดผ่านปล่อง นะครับ นี่เป็นพวกขี้เลื่อย ที่ผ่านส่งขึ้นไปเผาช่วยการเผาไหม้เพื่อลดต้นทุน ในการใช้ไม้ฟืน แล้วส่งออก เมื่อความดัน เราใส่ไม้ฟืนเข้าไปเมื่อความดันได้ตามที่กำหนดประมาณ 5 4 บาร์หรือ 5 บาร์ ก็ผ่านไอ้น้ำผ่านท่อส่งไปที่เตาอบ ครับท่อด้านบนนะครับนะก็ที่ส่งไปในผ่านไปเข้าไปในเตาอบ ครับ นี้ บอกพอ คร่าวๆแต่มันมีรายละเอียดอีกเยอะ นะครับ คลิปนี้เป็นส่วนของบอยเลอร์ นะครับ สวัสดีครับ